สดๆแล้วนะครับ เอาไปไหนแล้ว มันจะหลุดไหมพี่
สดกว่านี้สดกว่านี้ลงทะเลแล้วครับ เกินไป นี่ฮะสดๆครับ เป็นๆเลยฮะ
อยากกินต้องได้กินครับ สวัสดีครับนานาสายตกทุกท่านฮะวันนี้ <laughs> เกือบเดือนแล้วนะฮะที่ไม่ได้ออกคลิปเลย นะฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะจะพาไปทะลุลงเรือเล็กแล้วกันนะฮะไปตกหมึกแต่แถวแหลมบาลีฮาย นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ ไปกับพี่นันไปช่วยกันแบกเรือลงว่าจะได้ตัวไหมนะฮะไปเจอกันครับ มาถึงแล้วนะฮะกับแหลมบาลีฮายนะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้แบกแบกเรือยอชต์ลงไปละสองคน <laughs> สองคนพี่นันแบกเรือยอชต์ไปละนะฮะ วันนี้พอมีคนมาตกอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามช่องเมียด่ายังมาอยู่นะครับไปกันครับ
เอานี่เลย
โอเคมาถึงที่หมายแล้วครับกับไตนัน สองคนพากันพายเรือยอชต์มานะฮะ อาจจะมืดนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะฮะกำลังติดตั้งไฟอยู่ ไตของเรากำลังติดตั้งไฟอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าเป็นนักก็ซื้อเบียร์มากันนะ
พอของเอ็มเดี๋ยว
อ๋อ โอเครอดูกันนะครับ ช่วงนี้เหมือนชายฝั่ง แต่แถวหาดพัทยาหลายๆที่มันจะปิดนะฮะ ก็จะมีแบบเรือเล็กที่ออกเคาะหมึกเงี้ยพอได้อยู่ เพราะว่าดีที่ว่ารู้จักกับไต่นันนะฮะแกมีเรือยอชต์อยู่หลายลำอยู่ วันนี้ก็เลือก ลำเบาๆลำที่แพงที่สุดออกมา
ลำที่แพงที่สุด
แบกกันมาสองคน เรือยอชต์ลำนึง <laughs> ได้บรรยากาศดีครับ เมื่อกี้ก็สอยมาแล้วตัวหนึ่ง ได้กล้วยมาตัวหนึ่งได้หมึกกล้วยมาตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะ ซาซิมิแบบไม่หั่น ไหนไต่ผมขอดูตัวหน่อยดิ เราจะขังเป็นหมึกสดเลยนะฮะเป็นตัวเป็นๆเลยโอเคครับพี่ คือแบบนี่มันดีอย่างก็คือเราได้ตัวมามันจะไม่ตายนะฮะ หมดจังหวะเราจะขึ้นฝั่งก่อนค่อยดึงมันขึ้นนะครับฉะนั้น ในระยะเวลาที่เรายังตกอยู่ make sure ว่าเรามีหมึกสดๆเป็นๆอยู่นะครับ ไปต่อครับ ตัวนี้คันมายาวไปหน่อยนะครับ จริงๆไม่ต้องเรือเล็กนี่มันต้องใช้คันสั้นๆเนาะพี่นันเนาะ ไม่เป็นไร มาแล้วมันก็จริงๆก็มีวิธีแก้อยู่ วิธีไหนนะพี่นัน hand อะไรนะ อ๋อใช้ hand line เนาะ คันเบ็ดปักข้างเรือแล้วก็ดึงเอาใช้มือดึงเอานะครับ แต่มันไม่ค่อยมันในอารมณ์นะ ต้องมีการเจิกด้วยจะมัน <laughs> สดๆแล้วนะครับ เอาไปไหนแล้ว มันจะหลุดไหมพี่
สดกว่านี้สดกว่านี้ลงทะเลแล้วครับ เอ็นไทย นี่ฮะสดๆครับ เป็นๆเลยฮะ
อยากกินต้องได้กินครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอเทน้ำจิ้มก่อน
มีน้ำจิ้มด้วย
แต่นั้นจัดให้นะครับแต่นั้นจัดให้
สดๆนะ
เอาฝั่งไหนก่อนเอาตูนมาก่อนเนาะ
เป็นๆอ่าเอาตุดก่อน เป็นๆจ้าเป็นๆ
ไอ้ เป็นๆเลยนะนะ
อืมอ่ะ
โอ้โห
จัดไปตามคำแนะนำ
น้ำดำมาเลยนะ
สดๆ เอาเลย อื
อือหือ
ม ไม่มืด
ปากอาจจะดำนิดนึงนะฮะ
ๆอืม
เดี๋ยวนี้เล่นทางหัวบ้าง
ไฟดับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายอยู่
อืม
อือ
นี่นะฮะแมวบนดอยประมาณนี้ครับ <laughs>
อีกครับอีก
อีกคำครับจัดไป
โอ้โห
ชาตินี้ไม่มีวันลืม
โอ้โหดูมือนี่
สดจริงครับสดจริง
อือหือ
ต้องหาอีกตัวนะฮะ
หาคู่ก่อนขอบคุณครับ ยังคงเงียบอยู่นะครับ ไม่เป็นไรสอยไปก่อนหนึ่งตัวละ สบายท้องละได้สักตัว ตกมือทุกครั้งอย่าไปหวังอะไรมากนะของมันอยู่ในน้ำนะ เซียนขนาดไหนถ้าไม่มีตัวก็จบเหมือนกัน <laughs> บทมันจะกินนะ ถือว่าเฉยๆมันก็มากัด <laughs> เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวปล่อยให้เมียไม่ด่ากันนะครับช่วงนี้เมียยังด่าอยู่ไปไหนไม่ค่อยได้ <laughs> ว่าจะพาไปแก้มือที่แหลมงูสะพาน สะพานใหม่แหลมงูแล้วก็อีกหมายเด็ดอีกหมายหนึ่งที่ได้มา ไม่นานนี้นะจริงๆถ้ำพังมันมีจุดเยอะนะฮะ แถวหน้าผาที่ไปบ่อยๆอ่ะครั้งหนึ่งแต่ว่า รอบหน้าเราจะไปแบบ ยืนตีในน้ำเลย บอกเลยว่าหมายเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ เกี่ยวตรงไหนไม่ได้ตัวมาแก้มือตรงนี้เขาบอกนะ แต่เห็นแล้วว่าได้จริงนะครับ สำหรับวันนี้อาจจะ ตัวอาจจะไม่ค่อยมีเยอะนะฮะ เกี่ยวมาได้แค่ตัวสองตัวเองไม่เป็นไรนะฮะ ของอยู่ในน้ำก็ประมาณนี้นะครับ พอหายคันไม้คันมือแล้วล่ะ เดือนหนึ่งไม่ได้ตี <laughs> โอเคก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับเดี๋ยวคอยดูว่ารอบหน้าไต่นันจะพาเราไปที่ไหนนะครับ แน่นอนหมายเด็ดๆแกอยู่ในมือเยอะนะฮะ โอเคครับก่อนจากไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ